ไหนอ่ะ เอ้ย ก็ เศร้า แต่ช่วงกักตัว เราอาจจะมาไลฟ์สดคุยกับ แฟนๆอีกรอบนึง โอ้ ดีใจก็ดีใจแล้วเนี่ยจะได้กลับไทยแล้วเหนื่อยมาก แต่ก็ดีใจมากถือว่าเป็น ความโชคดีเนาะไม่รู้เป็นเรื่องบัง เอิญหรือเป็นโชคชะตาก็ไม่รู้อยู่ดีก็ ทุกคนได้กลับมาเล่นพร้อมหน้าพร้อมตากันโอ้ จะว่าในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่เนาะ ดีจัง <laughs> ดูพี่ๆตั้งแต่12 13ตอนนี้30แล้วโอ้พวกพี่ก็เล่นตั้งแต่เด็กจนปัจจุบันเนี้ย โอ้รู้สึกใจหายโอ้พอถึงเวลาจริงๆมันก็ใจหายเหมือนกันน่ะตอนแรกก็บอกว่าเออไม่ไม่ไม่จะไม่ร้องจะไม่อะไรเราชินแล้วชินแล้วชิลชิลโอ้ถึงเวลาจริงโอ้ น้ำหูน้ำตาแตกกันแต่ละคนอ่ะ ถึงไม่มีพวกเราก็อย่าลืมเชียร์น้องๆนะชมเชียร์รุ่นต่อไปนะ พี่เนต น้ำตาหนูไหลเลยพี่เนต ไหนอ่ะ
เขากำลังเศร้าๆซึ้งๆกันอยู่ อุ้ยได้เสื้อได้เสื้อ
<laughs> โอ้ จะถึงโรงแรมแล้วนะ เหนื่อยมากวันนี้เหนื่อยมากเหนื่อยจนขาสั่นเลยคิดดู ไม่ไหวอ่ะวันเนี้ย แต่ก็มีความสุข ที่เห็นทุกคนมีรอยยิ้ม วันนี้ทุกคนมีความสุขมากเลย เห็นไหมมีแต่คนน้ำตาไหลแล้ววันเนี้ย เขาก็น้ำตาไหลวันเนี้ย
โอ้ยก้อยไข่มดแดง
อืม โอ้พี่เนตพี่เนตกับคุณก้า เออโอ้ยชอบจังเขาบอกว่าโตมากับชุดนี้ โอ้ยแสดงว่าแฟนๆมาแท้ตั้งแต่เราเริ่มเล่นจนถึงปัจจุบันเนาะ คิดถึงคิดถึงคิดถึงทุกคนคิดถึงทุกคนเลยที่อยู่ไทย จะถึงแล้วนะจะถึงโรงแรมแล้วนะ เดี๋ยวช่วงกักตัวในวันไหนว่างๆเดี๋ยวจะมาไลฟ์สดให้ มาพูดคุยกันเนาะไลฟ์สด ไม่ต้องส่ง request มานะเดี๋ยวเน็ตมันไม่ดีเดี๋ยวเน็ตมันช้า ไว้ที่ดูไลฟ์สดไม่ต้องส่ง request มาค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเน็ตมันช้าเน็ตมันยิ่ง9 บาทอยู่เนาะ
เน็ต 9 บาท
คิดถึงคน เน็ตมันยิ่ง9 บาทอยู่ช่วงเนี้ย
จะเขาสีสึงหรือเขาสีหัวหรือเขาสีไห่โอ้
เออ <laughs> เออ
เจอกันหลังคลอดลูกนะคะ
ได้จ้าได้จ้า ไป
เจอกันหลังคลอดลูกนะคะ
<laughs> ไอ้บะหมี่จะไปทอดลูกแล้ววะ เจ๊ตบได้คะแนนด้วยตบไปเขาจะว่าจะตัดตบทัดเขาที่ไหนได้เขาเฝ้านิด <laughs>
มาตามสัญญาครับโอเคค่ะ มาตามสัญญาเซตละพัน
เออ หิวข้าวมากยังไม่ได้กินข้าวเลยโอ้ย
เจ๊มีคนมาตามสัญญาเขา inbox มาแล้ว
อะไรเหรอ
เขาสัญญาว่าถ้าได้เซตหนึ่งเอ้ยถ้าได้เซตอ่ะจะได้เซตละพันค่ะแล้วเขาก็
อืม อืม
inbox มา ใน IG ค่ะเขาบอกว่ามาตามสัญญาครับ
อืม เยี่ยม
เราควรบอกว่ายังไงดีคะเราเกรงใจอ่ะเจ๊
เกรงใจนะเอาพร้อมเปย์ไปก่อนอย่างเงี้ยนะ
สวยหลาย
เจ๊บอกว่าเกรงใจเอาความเพจไปก่อน
เออเพลงแล้วก็เปิดเพลงแบบเศร้ามากแล้วแบบ โอ้โห
มันจะร้องอีกแล้วเนี่ย
พอเปิดเพลงปุ๊บน้ำตาไหลแบบ โอ้โห เขาเลือกเพลงที่แบบ ต้องบอกว่าโอ้โหมาแมตช์นี้แบบที่พอดีเจเลือกเพลงได้มันมากได้เข้าแบบอรรถรสมาก เอออย่าลืมไปติดตามนั้นมีดีเจกับคุณเติ้ลเนอะสองคนเนอะที่คอยแบบประสานงานแล้วก็เจอ กับทีมเราแล้วก็เขาก็คอยตามแบบ เออตามเชียร์ทีมเราด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ย จะถึงแล้วนะจะถึงโรงแรมแล้วนะ ยังไม่ได้เล่น TikTok อ่ะเดี๋ยวเราช่วงกักตัวไหมเดี๋ยวสมัคร TikTok ได้ปะ
ใช่อะ
แต่ไม่รู้เล่นยังไงนะสมัครเดี๋ยว
ตอนนี้สี่
ให้น้องสมัครให้
เรื่องดีที่สุด
เนอะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนค่ะที่เชียร์วันนี้
โคลาเลสพิซซ่าได้เลย
โอ้ ทุก
เฮ้ยตำบักหุ่งเผ็ดๆต้องมาแล้วแหละ
<laughs> หัวใจจะวายหัวใจจะวาย รีบเก็บมากินกลับมากินหมูกระทะเอออยากกินมากอะหมูกระทะอะ ไหนใครบอกดีแนะนำสิหมูกระทะร้านไหนเด็ดอ่ะ อะ
ขอนแก่น
ขอนแก่นเหรอขอนแก่นเด็ดเหรอ
ขอนแก่นค่ะ
เออ
ร้านหมูกระทะเยอะมาก
ได้ได้ได้เดี๋ยวกักตัว14 วันเราจะเล่น TikTok บ้าง เพราะว่าไม่มีอะไรทำไง ช่วงนั้นก็คงไม่มีอะไรทำแล้วไงอยู่ห้องใครห้องมันแล้วก็เนี่ยแหละ
ต้องขาวใช่ต้องขาวแบบขาว
แล้วถึงแล้วนะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่ตามเชียร์พวกเรานะคะ
ไม่ได้ใช้หา
ไปแล้วขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่มาคุยกันใหม่บ๊ายบาย